แต่อย่าเซ็นตรงนี้พอพี่มนต์เพราะเวลามันปัดขึ้นปัดลงแล้วมันหาย
อ๋อ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ
ไม่มีของมา เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
เฮ้ยทำไมเสื้อเหมือนที่เราใส่
ใช่แล้วอุ้ยลืมบอก ตามล่ามาค่ะ ไปตามหามาตัวสุดท้ายในช็อปเลยนะ แบบรีบกดโอนเงิน
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับ
หายป่วยยัง
ถ่ายไหม โอเคได้เลยครับเรามูฟไปเลย นิดนึง แต่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบกลับไป
เกลียดเลยนะอุ้ยไม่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 ขอโทษขอโทษขอโทษนะ
ขอชมกับเจ้าตัว ขอบคุณครับ
กรุงเทพค่ะ เหมือนเคยเจอแล้วค่ะ รีบๆเข้ามา
ครับ
รูปมันส่งให้หนูอ่ะโอ้ยมันไม่ชัดว่ะพี่ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
แก้ตัวนะ
วันนั้นลืมปรับไอ้นี่ว่ะ อันนี้จะติดไหมอะ เอาโทรศัพท์มาเผื่อเอาโทรศัพท์มาเปิดกล้องไว้เดี๋ยวพี่ถ่าย
รีบมาเลยทำงานเสร็จรีบมาเลย ไม่ใช่หนีงานมาไม่ได้หนีโกหกลูกค้า เธอเล่าแล้ว จริงๆไอโอหมี
ไม่หนักว่ะ
ยังไงเจอพี่ทอมก็ยังมีอยู่ดี ยังไม่ชินยังไงก็ไม่
หรือว่าหรือว่าจะเอาอะไร
เดี๋ยวเอาให้เซ็นนะคะ
ขอบคุณครับ
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยานดอนเมืองกรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่านมิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้ ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง
เส้นตรงไหนดีจะได้ไม่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนี้มันจะจับแล้วมันจะลอก
Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended. Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer. In case of
เดี๋ยวบอกให้นะคะ
please contact Airport Information Counter. Thank you.
ทอม ทุกคนฝากคิดถึง
เหมือนเราไม่เจอกันนานเลย
ใช่
任何无人看管物品都随时会被机场安保人员移走或检查。如您发现有物品遗失，请于机场门讯柜
บอกให้แล้วนะ ได้ยินแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช้ถือไหม
ได้ครับ
ไอ้น้องเมื่อกี้ไปไหนวะ
เขย่าเหรอหรือว่ายังไง
ต้องเขย่า
เอามามาเขย่าให้เขย่าให้เอามามามา
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแอนนะ
ที่เรา
ได้ได้ค่ะพี่พรเดี๋ยว
ได้ยังได้ยังได้ไหม
อุ้ย
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ตอนที่ถ่ายหนูไปยืนอยู่ตรงโน้นอะ
เพื่อนฝากเซ็น
มันคนละมุม ก็เลยถ่ายคู่ไม่ได้
เห็นเห็นสีทองออกมาไหม
ได้ปะ ลองขีดที่มือดูก่อนก็ได้ ยังอ่ะ
มันต้องเขย่าอะค่ะ
ไม่ขี้เกียจเช็ด
ได้ไหม
กลายเป็นไม่สกปรกกลายเป็นสกปรกเลยเนาะ
อุ้ยอันนี้ทำไมเขย่าไม่ออกตายแล้วใครมีปากกาบ้างไหม
มีเอาไหมเอาไหมหนูมี
เอาไหมเอาไหมเอมมี่พี่ขอยืมหน่อย
ได้หวยไหม ได้หวยไหม ได้ไหม จะได้ขอบ้างอ่ะ
สีอะไรเอ่ย
ยังครับ
สีอะไรเอ่ย
คือ
เอมี่สีอะไร
ไปนั่งส่องกับน้องมาอยู่นะแอบเห็นเลขด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่มั่นไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่างวดไหน
เดี๋ยวเลขเคลื่อนใช่ไหม
ไม่มั่นใจว่าที่เห็นนี่คืองวดไหนงวดที่แล้วหรือเปล่าที่เขาเห็นกัน
อย่าบอกว่าทะเบียนรถตามจนเลิกตามแล้ว
จริงจังมากเลยนะ
เดี๋ยวจะให้น้องเขาถ่ายก่อน
เดี๋ยวหนู
พี่มีสีทองแต่มัน
ไหนพระไหนพระเจ๊พระไหน
แอนเดี๋ยวเตรียมตัวนะ เดี๋ยวพี่บอกให้
พี่ยื่นให้ไปเลยสองอันเดี๋ยวหนูถือกล้องให้
ได้ไหมได้ไหมให้ช่วยอะไรไหม
ได้ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่พร
หายป่วยยังครับ หายป่วยยังครับดีขึ้นแล้วนะโอเคโอเคได้ยินกันแล้วเนาะ
ดีแล้วก็จะพยายามแบบ นอนเยอะๆ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณ พี่สมบัติเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่หากันนะ
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะพี่เอาออกมาแล้ว
ไม่ได้ใส่พระเลยบางวันไม่ค่อยใส่ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร จำได้เราเคยเจอกัน นี่ครั้งที่ประมาณที่สามแล้วมั้งครั้งแรกที่เราเจอเราเจอกันที่เอ็มโพเทีย
น้องไม่ได้ใบเลขอ่ะน้องบอกว่าไม่รู้จะออกงวดไหน
เราไม่บอกหรอก
ไม่บอก
เลยเก็บไว้เลยคนเดียว
จะเก็บไว้ด้วยคนเดียว
ได้ตุน ไม่เป็นไรตุนซื้อตัวไหนแล้วตุนโพสด้วยแล้วกัน
มามา เดี๋ยวพี่เราเก็บก่อน
เดี๋ยวเราถ่ายให้
อ้าวเหรอ
โอ้ยเหนื่อยเลย หาเหนื่อยเลย ขอบคุณค่ะ
ดูรูปพอได้ไหม
น้องทอมช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหมคะย้อเย้ยแก๊งยาดมที่มาไม่ครบค่ะ
ใช่
มาได้แค่เก้าเอ้ยไม่มาเก้าคนนะคะ ย้อเย้ยเก้าคนที่ไม่ได้มานะคะ
เดี๋ยวพี่ไก่นับหนูยัง
นับแล้ว เฮ้ยไม่มาแปดคนแปดคน
สวัสดีครับ แก๊งยาดม ได้ข่าวว่าที่เหลืออีกแปดคนไม่มาใช่ไหมครับ ไม่ไหวแล้วสิ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับเป็นลมเป็นแรงไปไปช่วยนะครับ เอาไว้เจอกันครับโดบเยอะๆหน่อยนะครับบ๊ายบายครับ
各位旅客请注意
โอเค
根据泰国政府有关保障人身健康的法律规定，
ตรงไม่ไหวแล้วสิเนี่ย
违者将处于最高两千澳元罚金。撤销通告。谢谢。
พี่ไก่ช่วยถือไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเก็บ
มันมัน
มันแห้งหรือยังยังไม่แห้ง ระวังวันนั้นน่ะไปเลอะเลย
ต้องถือ โทษนะ
น้าเอ๊ครับ Happy birthday นะครับ Happy birthday ว้างไม่ไหวเลยครับนะเสียงแหบเสียงแห้งเลยก็ ให้นะเอ๊สู้ๆแล้วกันเพราะว่านะเอ๊บอกว่าต้องวางตลอดเลย ก็เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาส ได้ไปร้องกับแกนะครับ ขอให้นายมีความสุขมากๆก็ขอให้ อ่าขอให้ เยอะๆเงินเยอะๆเลยครับเอ้ยงานน้อยๆแต่เงินเยอะๆดีกว่า จะได้ไม่เหนื่อยมากครับ
ให้ขอให้พี่ปูเป้หน่อยเขาท้องไง
ให้
พี่ปูเป้ไงจำได้ไหม
ครับให้อวยพร ขอให้น้องแข็งแรงขอให้อะไร สวัสดีครับพี่ปูเป้ครับก็ขอให้ปูเป้มีสุขภาพแข็งแรงรวมถึงน้องที่อยู่ในท้องด้วยนะครับขอให้ขอให้คลอดง่ายๆก็ขอให้เป็นเด็กดีครับ
เพิ่งหนูเพิ่งเห็นเลยว่าทอมมา
เอาจริงเหรอไม่
เห็นแต่คนเห็นแต่ฝูงชนค่ะเพิ่งเห็นเลยว่าทอมมา
เอ้าเจนกสวัสดี
เจนกค่ะเพิ่งเห็นไม่มองคนอื่นบ้างนอกจากพี่โอนะ
ไทยไลออนแอร์ เที่ยวบินที่ เอส แอล หกสอง
พี่พรขำอะไร
เดินทางจากอุบลราชธานี
อะไรคะพี่พร เดี๋ยว
เล่นกันเอง แซวกันเองอ่ะ
เจเรา
ไม่ได้มา
พี่โอไปไหนวะ
พี่โอยังอยู่นี่ให้กิ๊กเฝ้าอยู่เลยเดินมาหาทอม
งั้นเดี๋ยวมานะ
请注意，从乌汶起飞的
ไทยไลออนแอร์
S L 六二七
พี่โอ สบายดีนะคะ
สวัสดีครับผม
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ
ก็หล่อขึ้นนิดหน่อย
เย้ย เมื่อคืนเป็นไงบ้างที่ลาว
เมื่อคืนก็ดีครับแต่คนผู้คนเขาจะแบบว่านานๆเจอทีเขาก็จะ
นี่ก็นานๆเจอทีเหมือนกันเฮีย
โอ้ย นานมากเลยนี่นับเป็นชั่วโมงดีกว่าไม่ต้องนับเป็นวัน
แล้วเขาพูดเขาเขาพูดเขาพูดแบบแบบไหนอะพูดเหมือนเรา
ก็พูดแบบไทยอะไรนะ แต่ว่าเวลาเขาจะขอบคุณนะ
โอ้ดูดีมีแต่คนพี่โอ พี่โอ สวัสดีค่ะ พี่โอ สวัสดีค่ะ พี่โอโดนผีหลอกเปล่า
ไม่โดนไม่โดน ก็เนี่ยครับดีครับไปลาวไปบ่อยนะขอบใจหลาย
ใจหลายๆพรุ่งนี้ไปออส
ๆแล้วก็เวลา แก้วน้ำกินน้ำเนี่ย หยิบจอกให้หน่อย
หยิบจอกให้หน่อย อ๋อ
ชนแก้วว่าตำจอก
เดี๋ยวเอางี้ เจ๊เจ๊ เจ๊นกเดี๋ยว
จับให้หน่อย
หยิบจอกให้หน่อย
ถ่ายวิดีโอทอมมาไม่ถ่ายทอมไม่เอา อันนี้เครื่องใครเดี๋ยว
อ้าวเครื่องใครพี่พี่พี่
กลับไปที่หน้าไม่ใช่ไลฟ์เป็นวิดีโอ เครื่องหนูเองเลยออกไม่โดนเครื่องหนูเองเอาถ่ายตัวเองไปเลยเอาไปถ่ายทอมไปไม่ถ่ายเยอะแยะน่ะ ได้ค่ะ
อุ้ย
พี่บอลเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอโทษค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
พี่โอ พี่โอก็เลยไปถ่ายมานะ
ปรารถนาครับผมอยากได้อะไรก็
เนี่ย
ก็ให้ปรารถนาแล้วก็ซื้อ
พี่พรไม่หรอกไลฟ์อยู่ใช่ปะใช่ถูกต้อง
เปล่าจะบอกว่าคนที่ถ่ายกับพี่โองานดีมาก
จะ รอถาม
ขอให้มีความสุขมาก
เจ๊ก็เลยถ่ายไง
รวยแล้วก็ซื้อ
ถ่ายเก็บไว้
จะมาถามพี่โอว่า
เห็นตั้งแต่เขายืนรอแล้วอะ
พรุ่งนี้
อย่า
ถามถามพี่โอพรุ่งนี้บินกี่โมงพรุ่งนี้บินกี่โมง
เขาบอกให้เจอกันสี่ทุ่มป่ะ
สรุปก็คือเท่ากันใช่ไหม จะได้รอส่งพี่โอด้วย
เอาตกลงไป
พร้อมกันใช่ไหม
แหม
ตอนแรกทอมบอกว่าจะแยกไป
สรุปไปเดียวกัน
ตายแล้วพี่โอพี่โอหล่อจังพี่โอหล่อจัง
รับมารับตังค์ด้วยนะ
มารับตังค์ด้วยนะได้ยินไหมใครชมพี่โอพี่โอบอกให้มารับตังค์ด้วย
ยี่สิบบาทจ้ะ มนไปแล้วเหรอ เข้าไปไหน เข้าไปทำอะไรด้วยกัน
ครับ
ไปดีก็เข้าไปถ่ายดิ ไม่มุน เออถ่ายเหรอ
แค่ตรงนี้นะ ไม่ต้องเดินตามไปนะ โดยเฉพาะคนนี้ ไม่รถเราจอดอยู่ตรงนั้นเมื่อคืนยังฝันอยู่เลยว่า ด่าแม่งเมื่อคืน
ต้องด่านะบางทีอ่ะ
เฮียกูจะนอน ไป
ถ่ายดิ
มีไหมอยากถ่าย
มีแต่คนบอกเอาเลข
พี่โอบังหน้าร้านเขา
บอกเอาฝากเลขบัญชีให้พี่โอ
ไปเข้าไปเข้าไปเร็วๆไม่เอาวิดีโอแล้วค่ะนี่เร็วๆค่ะถ่ายรูปเร็วๆบังหน้าร้านเขาเดี๋ยวเขามา ของบังหน้ากล้องเนี่ย
พี่ดิวแนวตั้งแนวนอน ตั้งหรือนอน แนวตะแคงไว้ก่อน
ต้องหลีกให้ต้องหลีกให้
ถ่ายปะ พี่พี่สามารถถ่ายให้น้องได้ไหม
แม่จะถามแม่
ขอโทษ แม่หาย
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน นกแอร์
ต้องติดหลายคนแน่เลยอ่ะลาป่วยด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เออว่ะ
ลำปางได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว Attention please.
ส่งตรงนี้นะ ไม่เดินตามนะ
D D eight five
อ้าว
one
อันยังไม่ได้
Lampang. Thank you.
แท็กแม่นะคะ
从南方起飞的
ไม่นะคนอื่นได้แท็กแม่แล้วใครถ่ายแล้ว
D 八五一一航班已进港，谢谢。
ไปแล้ว เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ตามแล้วนะ
โอเค โอเค
สุดท้ายแล้วนะ มีใครได้ทุกคนแล้วเนาะ ไปแล้วนะ ไม่เดินตามแล้วนะ หยุดตรงนี้นะครึ่งรูปได้ไหม
ผิดตู้
อันถ่ายยังคะ
โอ้เจ๊เป็นครั้งแรกที่
ได้ไหมได้ใช่ไหม
เดินทางปลอดภัยนะพรุ่งนี้นะ
ได้ครับ
เจอกันอีกตั้งหลายวันแน่คิดถึง
เจอกันอีกหลายวันเลย
ไลฟ์เยอะๆนะ
เดี๋ยวปล่อย cover ให้ดูไง
โอเค
โอเคไหม
มีเป็นทีมหน้าจอ
ครับอย่าลืมรอดู cover ด้วย
บ๊ายบายหน่อย
เพลงอะไรบอกได้ไหมฮะเพลงอะไรบอกได้ไหม
อะไรนะครับ
เพลงอะไรบอกได้ไหม
เออเพลงที่มีงูออกมาครับ
อ้าวจริงเหรอ
เล่น
ขอเป็นพี่ทอม
เฮ้ย
อุ้ย
เอาแปะบ้างแปะบ้างแปะมือบ้างแปะมือบ้าง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายโอเคโอเค
ไปละ
บ๊ายบาย
พี่แอนเหรอจะขึ้นแท็กซี่ค่ะไม่ได้ไปติดงานติดหน้าจอเหมือนกันมีเดี๋ยวมีมีพรุ่งนี้น่าจะเป็นคนไปเยอะไปเจอที่ชื่ออะไรอ่ะแอนแอนเราขึ้นทางไหนอ่ะเรากลับทางไหนกลับกันหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งค่ะที่ไหน
ฮะอ่าไม่เอาโทรศัพท์มาค่ะโทรศัพท์มาแป๊บนึงนะคะกล้องนี้กล้องนี้
หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสอง
เจ๊น้องก็ปวดเข่าแล้ว
ขอบคุณค่ะน้องเขาก็มีมารยาทไม่ทำหัวผู้ใหญ่
น้องบอกโทรทางวันเจที่ปวดเข่า
สายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหนึ่งศูนย์เจ็ดซึ่งเดินทางจากหาดใหญ่ได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วขอบคุณค่ะ
ผอมลงเยอะเลยอ่ะ ผอมลงเยอะเลย
ไม่ผอมค่ะ
ผอมลงเยอะเลย
ไม่มีจะกิน
请注意，
โอ้ยุยเนาะ
ยุ้ยไหมยุ้ยไหม
ยุยมากเลย
F D 三一零七航班已进港。
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปต้องกลับไปทำงานบ๊ายบายเจ๊พรุ่งนี้เจอกัน
นี่อะไรอ่ะไลฟ์เหรอ
อ่า อันนี้อัดคลิปวิดีโอเดี๋ยวลง YouTube
เอ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย